สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูข้าวผัดกระเพราหมูสับ สูตรเด็ดจาก Rachachooros ร่วมกับ Grace Culinary Art Academy พบกับกระเพรารสชาติเข้มข้นถึงใจ หอมเครื่องเทศแบบไทยๆ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆ บอกเลยเมนูนี้ทำขายยังไงก็คุ้ม โดยก่อนที่เราจะไปทำกระเพรากัน Rachachooros ก็มีทริคปังๆ ที่จะทำให้เมนูกระเพราหอมอร่อยยิ่งกว่าเดิมมาฝากทุกคนด้วย ขั้นตอนแรกจะใส่พริกจินดาแดงแห้งลงไป แล้วตำให้ละเอียด แบบนี้จะทำให้ได้กลิ่นหอม ต่อมาใส่เม็ดพริกไทยขาว แล้วตามด้วยรากผักชี เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมแบบไทยๆ ตามด้วยกระเทียมไทย แล้วใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองสับละเอียดลงไป ช่วยเรื่องสีสันของกระเพราไม่ต้องง้อซีอิ๊วดำเลยนะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายตามด้วยพริกจินดาแดง โดยเลือกเม็ดพริกที่ยังติดขั้วเขียว และผิวไม่เหี่ยว แบบนี้จะทำให้ได้น้ำมันหอมระเหยจากพริกนั่นเองโขลกส่วนผสมทุกอย่างให้พอแหลกและเข้ากันดี แค่นี้ก็เก็บแช่เย็นไว้ใช้ได้นาน 1-2 สัปดาห์เลย ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำน้ำซอสกัน ตั้งกระทะใส่ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อน แล้วอย่าลืมตัวช่วยเพิ่มความกลมกล่อม อย่าง Rachachooros เคี่ยวโดยใช้ไฟกลางให้พอเดือดอ่อนๆ วิธีนี้สามารถเก็บแช่เย็นได้นานถึง 1 เดือนเลยนะ ต่อมาเรามาเริ่มผัดกระเพรากันเลย ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเครื่องพริกโขลกที่เตรียมไว้ ผัดให้พอหอม แล้วใส่หมูสับ และน้ำเปล่าผัดให้สุกเร่งไฟให้แรง ใส่ซอสที่เตรียมไว้ลงไป ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยใบกระเพรา โดยเราจะเลือกเป็นใบกระเพราแดง ให้กลิ่นหอมฉุน เผ็ดร้อน ป้องกันหวัดได้อีกด้วยนะ แล้วตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสิร์ฟได้เลย ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวเยิ้มๆ รับรองอร่อยเข้ากันสุดๆ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้สูตรเด็ดราชา ลูกค้าติดใจที่มาพร้อมทริคเด็ดปังๆ แบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลย